ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมานนะครับวันนี้ก็ วันสงกรานต์นะครับผมนะผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ โน่นนะครับ อ่าอุดรธานีนู่นแหละครับผม <laughs> นะครับ ก็เริ่มแล้วสงกรานต์นะครับริมคลองกุดลิงง้อ กุดลิงงอนะครับอ่ากุดลิงงอนะครับแห่งแรก ของอุดรธานีนะครับ สิบเอ็ด สิบหก เมษายนนี้นะครับอุดรธานีบรรยากาศ สุดชุ่มฉ่ำนะต้อนรับสงกรานต์นะครับ อ่าอ่าวันนี้นะครับ นะครับ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งาน บ้านกุดลิง ง้อนะครับซึ่งนับเป็น งานสงกรานต์นะครับริมคลองแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดอุดรธานี โดยมีคลองส่งน้ำฝั่งตรงข้าม วัดและขอ ใช้นะขอใช้น้ำนะครับมาจากอ่างเก็บน้ำกุดลิง ง้อนะครับ เปิดใช้เฉพาะจิตเพื่อ ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานนะครับในบรรยากาศ ริมคลองยาวกว่า ห้าร้อย เมตรนะครับงานนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของชาวชุมชนนะครับที่ต้องการสร้างความสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นพร้อม เปิดพื้นที่ท่องเที่ยว นะครับ ใหม่ในให้กับ ผู้ที่มาเยือนนะโดย กิจกรรมจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนนี้ นะซึ่งตรงกับวันไหลของชาวอีสานบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับผมเสียงหัวเราะและ สายน้ำเย็นฉ่ำนะช่วยให้คลายร้อนในเทศกาลนะสะท้อนให้เห็นถึงพลัง ของชุมชนนั่นเองนะครับผมครับเราไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่านะครับผมในรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมนะบรรยากาศตรงนี้วันสงกรานต์นะครับบรรยากาศก็ ซื่นมื่นเลยนะครับผมนะไปดูภาพแรกก่อนก็แล้วกันนะครับผม บรรยากาศซื่นมื่นการเล่นสงกรานต์ก่อนกันแล้วกันนะครับ นี่การเล่นสงกรานต์นะครับผมบรรยากาศนี้เล่นอย่างสนุกสนานอย่างอ่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยเรานั่นเองนะครับการเล่นสาดน้ำการปาแป้งการจะปาแป้งนี้ก็ ขออนุญาตคนที่เราจะปะแป้งก่อนนี่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมายาวนานเลยก็แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เช่นกันนะครับนี่บรรยากาศนะครับ ที่คลองกุด ลิงงอง้อแห่งแรกของอุดรธานีนั่นเองนะครับ นี่นี่คลองนี้นะครับนี่โอ้โหประชาชนเข้ามาเล่นสนุกสนานชื่นฉ่ำพาลูกหลานครอบครัวมานั่งเล่นน้ำกันนะครับอย่างสนุกสนานนะครับอย่างมีความสุขนะครับผมนะวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานั่นเองนี่คลองนะครับ นะคลองลิงคลองลิง ง้อนะครับ นี่นะครับผมอ่าบรรยากาศนะเด็กๆนะชื่นมื่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่ตอนนี้ก็นั่งชื่นมื่นเลยครับผมสังสรรค์นะครับอยู่ที่คลอง นะครับคลองกุดลิง ง้อนะครับ นี่เป็น อ่าท่องเที่ยวแหล่งแห่งใหม่นะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมแหมสร้างรายได้ให้ชุมชนนะครับผมสร้างสีสันกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะครับพร้อมเปิดพื้นที่ ท่องเที่ยวใหม่นะให้กับผู้มาเยือนนะครับโดยกิจกรรมจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันไหลของชาวอีสานบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มนั่นเองนะครับผม นี่สร้างสีสันบรรยากาศนะครับการเล่นสงกรานต์นี้อย่างชื่นมื่นเลยนะครับ เนี่ยวัยรุ่นก็ นะครับเล่นอย่างถูกวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเรานะครับไม่ล่วงเกินไม่ แบบผิดคุณธรรมนะครับ นี่การเล่นสงกรานต์นะครับเด็กๆก็มาเล่นก็ชื่นมื่น ดีอกดีใจนะครับที่ทางพ่อแม่หรือว่าครอบครัวเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันนะครับ นะคลองกุดลิงง้อนะครับแห่งแรกของอุดรธานีนะครับก็เชิญเลยนะครับผมเชิญไปเที่ยวกันนะครับในช่วงนี้นะครับผมบรรยากาศนะ ก็คลองนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมนะอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดและขอใช้น้ำมาจากอ่างเก็บน้ำกุดลิง ง้อนะฮะกุดลิงง้อ นะสนุกสนานบรรยากาศริมคลองยาวประมาณห้าร้อยเมตรนั่นเองนะครับผมริมคลองห้าร้อยเมตรนะฮะ งานนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจชาวชุมชนนะครับที่ต้องการสร้างสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นพร้อมเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวใหม่ให้กับ ผู้มาเยือนโดยกิจกรรมจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายน นะซึ่งตกตรงกับวันไหล ของชาวอีสานนะบรรยากาศ เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับเสียงหัวเราะและสายน้ำเย็นชุ่มฉ่ำนะครับช่วยคลายร้อนในช่วงเทศกาล สะท้อนให้เห็น ถึงพลังชุมชนนั่นเองโอ้โหสุดยอดนะครับนี่เนี่ยไม่เครียดนะวัยรุ่นโอ้โหส่งยิ้มนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมสนุกสนาน อันนี้ก็เหมือนกันนะสาวๆมาเที่ยวนี่ก็ส่งยิ้มยิ้มหวานให้กล้องนะครับผมเนี่ยสุดยอดนะครับ โอเคนะครับผมนะ ก็ วันสงกรานต์ช่วงนี้ก็ถนนชนบทบำรุงก็ยังไม่เกิดนะครับสงกรานต์นะครับ อาจจะมีรถผ่านหลายๆพื้นที่ขับผ่านนะครับถนนชนบทบำรุงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่อยู่ที่ก็มีที่หนึ่งนะครับวัดหลวงพ่อพระไสยนะครับผมจังหวัดหนองคายก็ตอนนี้ก็ส่งน้ำพระกันใหญ่เลยนะครับผมงานยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับแล้วก็วัดโพชัยศรีนะนี่วัด หลวงพ่อนาคของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็หลายๆพื้นที่นะครับผมหลายๆจุดนะครับในอำเภอบ้านผือนะครับผมที่มีการส่งน้ำพระพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่าก็ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่ายังไงจะนำภาพมาเสนอออกอากาศทางรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ วันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับผมนะฮะนี่ อ่าเทศกาลนะครับอ่าสงกรานต์นะครับดื่มดื่มไม่ขับนะครับ แล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะสงกรานต์สุขใจปลอดภัยทุกการเดินทางนั่นเองเมาแล้วอย่าขับนะครับกฎหมายแรงมากนะครับผมนะในช่วงนี้นะครับถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับอย่าท้าทายกฎหมายนะครับผมอย่าอยู่เหนือกฎหมายมิฉะนั้นท่านจะเสียใจภายหลังนะครับผมรู้เท่าไม่ถึงการคำนี้ ใช้ไม่ได้เลยนะครับผม จับปรับติดคุกอย่างเดียวนะครับผมปรับนี้แพงนะครับ ระดับหกหมื่น หนึ่งหมื่น สองหมื่นนี้ตามตามเหตุการณ์นะครับผมตามที่เขากฎข้อกฎหมายเขาบังคับการเล่นสงกรานต์นะครับผม นะฮะ ติดตามได้นะครับ ผมว่าจะเอาขึ้นมาให้มาให้ชมดูนะครับผมกับกฎหมายนะครับก็จะได้ รู้ไว้นะครับรู้ไว้ใช่ใส่บาแบกหามนะครับผมรู้ไว้เพื่อป้องกันตัวเองนะเผื่อไปทำผิด นะครับนะจะได้รู้นะครับจะได้รู้นะครับผม อ่ารู้ไว้จะได้รู้แล้วก็จะได้ไม่ทำ ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ นะ สักครู่นะครับผมทีมงานมีไหมถ้ามีก็ส่งส่งเอาขึ้นมาหน่อยถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับจะได้ผ่านไปเลยนะครับผม อ่า จะได้ผ่านไป ถ้าถ้าไม่มีนะครับ อ่าดูก่อนแวบหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็ ขบวนแห่เก้าชุมชนนะครับผมแห่ นางสงกรานต์นะครับเริ่มขึ้นแล้วที่อำเภอบ้านผือนะครับผม นะฮะ ที่ จุด จุด ที่จัดงานนะครับที่หนองน้ำหน้าคูนะครับลานอเนกประสงค์หนองน้ำหน้าคูนั่นเองนะครับผม จุดเริ่มต้นนะครับ อ่าเริ่มต้นนะขบวนแห่จากซอยอ่าตลาดนิยมนะครับ ก็ไปถึงถนนพับผือเลี้ยวซ้าย ถึงสามแยก อ่า ประเสริฐศรีเลี้ยวซ้ายอีกแล้วเข้าถนนชนชนบทบำรุง นะครับผมก็เลี้ยวซ้ายอีกนะครับผมพอเจอสี่แยกไทยยืนยงนะครับผมก็จุดหมายก็อยู่ที่ลานอเนกประสงค์หนองน้ำหน้าคูนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขบวนแห่ก็ แหมก็คึกคืนจัดงานอ่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยนะครับผมนะเอา ว่ากันไปนะครับผมนะ ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับอ่า เฟซบุ๊ก สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว search ที่ Google บ้านผือทีวีนิวเลยครับภาษาไทยหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม แล้วก็ห้องเสื้อวราพร ประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีห้องภาพดีเจใจเอนะครับจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพและก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับ ครบวงจรแล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผือศูนย์รวมแคนตัสอยู่ที่ห้องเสื้อวราพรตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนั่นเองแล้วก็ห้างทองแม่ไพจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ช่วงนี้บรรยากาศ หลายๆพื้นที่ก็สนุกสนานกันไปเที่ยวกันนะครับผม ก็วันไหลก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ชาว ประชาชนก็หลั่งไหลเข้า เดินทางสู่ภูมิลำเนาก็หลายๆจังหวัดนะครับ ก็เกิดอาการจราจรติดขัดนะครับ แต่ถนนชนบทบำรุงนี้ก็ถนนเส้นหลักก็ไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากการจราจร นะครับเจ้าหน้าที่จราจรของสภสอง อำเภอบ้านผือนะครับเอาหมดเวลาลงนะครับผม หมดเวลาลงนะครับก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมแล้วก็ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว เอช ดี กล่าวคำว่าสวัสดีครับ